และทำให้ขณะนี้เรื่องของความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับสหรัฐก็เป็นที่จับตามองนะคะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยูเครนกำลังมีกระแสกังวลค่ะว่าจะส่งผลทำให้เกิดเป็นผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจไปทั่วโลกหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันและปัญหาเงินเฟ้อนะคะแล้วแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะเมื่อสหรัฐเตรียมที่จะเคลื่อนกำลังพลไปยุโรปตะวันออกคุณพงษ์ทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะดูแล้วยังไม่มีสัญญาณว่าจะคลี่คลายได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ก็มีคนที่ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่าจำนวนกำลังพลของสหรัฐที่เคลื่อนไปทางยุโรปตะวันออกเนี่ยหลักพันเอง น่าจะเป็นการส่งสัญญาณปรามปูตินมากกว่าที่จะไปใช้สู้รบในยูเครนจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับทำมาดูทางฝั่งของรัสเซียบ้าง รัสเซียก็หันมาจับมือกับเบลารุส ซึ่งเป็นพันธมิตรในยุโรปตะวันออกนะครับจัดการฝึกกำลังพลอย่างเอาจริงเอาจังทำให้อุณหภูมิความตึงเครียดร้อนแรงมากขึ้นครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยภาพการซักซ้อมของกำลังพลรัสเซียกับกำลังพลเบลารุสก่อนที่จะจัดการซ้อมรบร่วมกันนะครับ ถ้าเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่ากองกำลังของรัสเซียที่อยู่ในเบลารุสในไครเมียและพรมแดนด้านตะวันตกของรัสเซียมีการตั้งกองกำลังเอาไว้อย่างแน่นหนามากทีเดียวในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมารัสเซียเริ่มเสริมกำลังทหารตามแนวพรมแดนยูเครนมากขึ้นแล้วก็จัดการซ้อมรบบ่อยครั้งมากขึ้นด้วยนะครับ การเคลื่อนกำลังพลนับแสนนายประชิดพรมแดนของยูเครนก็ทำให้สมาชิกนาโต้นำโดยสหรัฐต้องเริ่มขยับตัวครับเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้สั่งเคลื่อนกำลังพลกว่า สามพัน นายไปยังยุโรปตะวันออกในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
That the United States will respond to the growing threat to Europe's security and stability. Our commitment to NATO, Article five, and collective defense remains ironclad. As part of this commitment, and to be prepared for a range of contingencies, the United States will soon move additional forces to Romania, Poland, and Germany.
มาตรา ห้า ของนาโต้คืออะไร คือตามมาตรา ห้า ของสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เนี่ยระบุเอาไว้นะครับว่าการโจมตีสมาชิกประเทศใดประเทศหนึ่งถือเป็นการโจมตีประเทศสมาชิกนาโต้ทั้งหมดครับและมาตรการนี้ถูกใช้เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันหนึ่ง เพื่อแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการรับมือกับเหตุก่อการร้าย สิบเอ็ด กันยายนที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับสหรัฐเนี่ยจะส่งเจ้าหน้าที่ส่งกำลังพลจากรัฐนอร์ทแคโรไลนาประมาณ สองพัน นายไปยังโปแลนด์
Whatever the nation needs.
และเยอรมนี
Go Wi-Fi, you can,
นะครับแล้วก็จะเคลื่อนย้าย กำลังทหาร
hell, you don't even need to show up your
อีกหนึ่งพัน นายที่ประจำการอยู่ในเยอรมนีไปที่โรมาเนียเป้าหมายของการเคลื่อนย้ายกำลังพลของสหรัฐก็คือการเสริมกำลังชาติพันธมิตรนาโต้ในช่วงที่สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคตึงเครียดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ฝั่งของโรมาเนียและโปแลนด์ก็มองว่าการส่งกำลังทหารของสหรัฐเป็นการแสดงท่าทีที่แข็งแกร่งของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อตอบโต้พฤติกรรมก้าวร้าวของรัสเซียนะครับโดยการเคลื่อนย้ายกำลังพลครั้งนี้อยู่นอกเหนือจากคำสั่งกระทรวงกลาโหมสหรัฐเมื่อเดือนที่แล้วที่สั่งให้ทหาร แปดพันห้าร้อย นายเตรียมความพร้อมเคลื่อนกำลังพลไปที่ยุโรปครับ มาดูปฏิกิริยาของรัฐบาลรัสเซียกันบ้างนะครับวันนี้โฆษกรัฐบาลรัสเซียบอกว่าการเคลื่อนย้ายกำลังพลของสหรัฐเนี่ยจะยิ่งทำให้ความตึงเครียดทวีความรุนแรงมากขึ้นร้องขอให้สหรัฐยุติการสร้างความปั่นป่วนในทวีปยุโรปนะครับ อดีตผู้บัญชาการสูงสุดของพันธมิตรร่วมนาโตยุโรปก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการขยับตัวของสหรัฐในครั้งนี้ครับ
Towards that front uh, area. And, and I think this is having an impact because remember, this is what Mister Putin is trying to stop, is a movement into the front area. And I think what he's beginning to see is that his actions are causing the very thing he wants to stop.
แล้วทางฝั่งของรัสเซียมองอย่างไรผู้อำนวยการสภากิจการระหว่างประเทศรัสเซียประเมินว่าความขัดแย้งอาจจะกำลังมาถึงจุดสิ้นสุดครับ
Этот кризис не может продолжаться долго. То есть нельзя сохранять такую военную активность на границе с Украиной в течение длительного времени. Он в любом случае должен разрешиться, если не в течение ближайших недель, то, по крайней мере, в течение ближайших месяцев.
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับคงต้องมาดูกันนะครับว่าความพยายามในการส่งสัญญาณปรามของสหรัฐจะได้ผลหรือเปล่าหรือว่ายิ่งเป็นการสร้างความตึงเครียดมากขึ้นไปอีกครับ
แล้วแนวทางทางการทูตระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกพอจะเป็นทางออกได้ไหมคะ
จริงๆกระบวนการพูดคุยก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่สถานการณ์บริเวณยุโรปตะวันออกก็ร้อนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ปัญหาหลักๆเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นอุปสรรคสำคัญในการหารือแต่ละครั้งก็คือแนวคิดของผู้นำชาติตะวันตกกับผู้นำรัสเซียมันไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ
Задача сдерживания развития России. Вот в чем дело. В этом смысле э, сама Украина – это просто инструмент достижения этой цели. Это можно сделать разными путями, втянув, втянув нас в какой-то вооруженный конфликт. Ну, надеюсь, что, э, что мы в конце концов найдем это решение. Хотя оно непростое, мы отдаем себе в этом.
สิ่งที่รัสเซียต้องการจากชาติตะวันตกมากที่สุดก็คือพันธสัญญาทางการเมืองที่มีผลผูกพันทางกฎหมายเพื่อรับประกันความมั่นคงของยุโรปทั้งทวีปเลยนะครับคือรัสเซียต้องการให้นาโต้ไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกให้นาโต้ยุติการทำกิจกรรมทางการทหารและการประจำการระบบขีปนาวุธในยุโรปตะวันออกเพราะยูเครนเป็นพื้นที่กันชนระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกเพราะฉะนั้นถ้ายูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ก็เท่ากับเป็นภัยคุกคามใกล้บ้านของรัสเซียไปด้วยนะครับทางฝั่งของสหรัฐและพันธมิตรนาโต้เนี่ยย้ำมาตลอดว่ายูเครนก็มีอธิปไตยมีสิทธิ์เลือกเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มพันธมิตรด้านความมั่นคงด้วยตัวเองซึ่งก็หมายถึงนาโต้นั่นเองครับ ความขัดแย้งในครั้งนี้จะลุกลามบานปลายกลายเป็นการเผชิญหน้าหรือว่าจะจบลงในอีกไม่ช้าก็คงต้องติดตามกันต่อไปด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณณัฐายิ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวเชื่อว่าน่าจะผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนถ้ารัสเซียจะบุกยูเครนจริงๆแต่ว่านักวิเคราะห์หลายคนก็มองในแง่ดีนะครับว่าจริงๆรัสเซียอาจจะไม่ได้ต้องการบุกยูเครนหรือว่าทำอะไรมากไปกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างต้องแสดงพลังของตัวเองนะคะ แล้วก็มองกันว่ายิ่งรัสเซียกับตะวันตกแตกแยกมีรอยร้าวแบบนี้ก็เหมือนจะยิ่งผลักให้ผู้นำรัสเซียกับผู้นำจีนใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับแล้วก็สิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นก็คือการเดินทางของผู้นำรัสเซียไปที่ปักกิ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าน่าจะมีเรื่องมีประเด็นหลายๆอย่างที่พูดคุยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรวบรวมแล้วก็จะนำมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะดิฉันจะคอยดูภาพท่านผู้นำทั้งสองที่จะได้พบกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ